สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับ ก็มาช้าแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ เป็นของปู่ขุนครับ ปู่ขุนก็มาทีหลังหมู่ล่ะครับ ก็เพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่บ่ครับ สงสัยเพิ่นก็สิยากของเพิ่นนะครับเนาะ ยากเวียกยากงานของเพิ่นครับ สำหรับปู่ขุนครับ ครับ ทางช่องก็ได้โทรไปขอแล้วล่ะครับ ขอแต่เช้าพุ้นละ แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่งได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ มีงานอยู่วัดครับ ตอนนี้ครับ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับลาวปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวยแหละครับ ลาวพัฒนางวดวันที่ 26 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ส่งมาแล้วล่ะครับ สำหรับตัวนี้ครับ ตัวเลขครับ ตัวเลขครับ งวดที่แล้วเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งงวดที่แล้วก่อน งวดที่วันศุกร์เหรอครับ วันศุกร์ที่ 23 ครับ ปู่บนล่างครับ เลขวินปู่ครับ เข้าทั้งสามตัว 2 กะมา 4 กะมา 5 กะมาเนาะครับเนาะ ครับ เลขวินปู่ขุนงวดที่แล้ว 0 1 2 3 4 5 ครับ เข้าหมดกู้ตัวครับ เลขที่ออกก็ 82 8254 ครับ เข้าหมดกู้ตัว 254 ครับ งามๆ ครับ 245 254 เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นจับมากะหลุดไปที่ 0 กับ 5 นะครับ กลมเด่น 0 เนาะครับเนาะ ครับ กะเพิ่นจับคู่หกคู่ของเพิ่นกะ 02 04 05 ครับ 05 ครับ กะเลขรูดของเพิ่นก็เข้าครับ สำหรับ 5 เนาะครับเนาะ ครับ มา 5 แต่ว่าเป็นตัวรองครับ กะ 14 30 24 แหละครับ 245 ครับ เลขสามตัวครับ เลขสามตัวปู่ก็มีอยู่ เพิ่นให้มาทั้งหมดก็สี่หาง สามหางครับ สามหาง 205 305 405 นะครับเนาะ ครับ ครับ เพิ่นก็รูดมาแนวทางนี้ครับ 20 205 305 405 ติด 05 หมดครับ เพิ่นก็มัก 5 อยู่ครับ ก็เลขที่ออกก็ 54 แหละครับ 5005 3005 ครับ เพิ่นว่าครับ อันนี้เลขสี่ตัวครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ครับ มาเบิ่งต่อนะครับเนาะ ครับ ต่องวดไปเลยครับ เป็นงวดวันจันทร์นะครับเด้อครับ ประจำวันแรกของสัปดาห์นี้ครับ สตาร์ท เริ่มสตาร์ทของปู่ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ก็บ่หลายล่ะครับ น้อยๆ ครับ ปล่อยเลยครับ เป็นลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ ลาวเป็นลาวนะครับเด้อครับ สำหรับปู่ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 26 สิงหาคม ก็สำหรับเลขปู่ก็มีบนล่างครับ บนล่างไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่างปู่เลขวินนะครับ เลขวินเนาะครับเนาะครับ เลขวินปู่ให้มากัน 1 3 5 7 8 9 ครับ 1 3 5 7 8 9 3 5 ครับ 3 5 7 8 9 แล้วครับ ครับสำหรับเลขลูดครับ วิ่งลูดครับ เลขวิ่งปู่ครับ ปู่วิ่งไปที่ 8 กับ 3 แล้วครับ 8 กับ 3 เนาะครับเนาะครับ ครับ 8 กับ 3 เลข 3 นะครับนี่เลข 3 ครับสำหรับเลขกันปู่ครับ ปู่ให้มาชุดนี้กันพร้อม กันเพื่อนให้กันไปที่51จับคู่ปู่ก็มี52ไหมครับ52ลืมโทษที่52นะครับเด้อครับ52โทษจับคู่ก็มี6คู่ครับ51 51 57 59ครับ59ครับ เพิ่นให้ไปที่8กับ3ครับ83ครับที่นี่83 83 85 85 97ครับ85 97ครับ นี่เป็นเลข6คู่2ตัวครับ มี6คู่นะครับเนาะ51 57 59 83 85 97แล้วครับ3ตัวที่นี่ครับ3ตัว ปู่ให้ไปที่5 8 3แล้วก็5 7 5 9 โทษทีครับ โทษครับ ครับ สี่ตัวเพิ่นก็ให้มาครับ สำหรับปู่ขุนชุดนี้ สี่ตัวมีหลังเดียวครับ 9783 9783 9783 ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนพารวยนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆ เป็นลาวพัฒนา วันที่ 26 ครับ บนล่างปู่ครับ เลขวิน จับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็แตกสะแตกไส้ เข้าสามตัวครับ กลมเด่นไปที่ 8 ครับ ก็เลขกันเพิ่นครับ 52 กันไว้ครับ 52 ครับ กลมเด่นปู่ ปู่กลมเด่นไปที่ก็ 83 ของเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นกลมเด่นไป 83 เนาะครับเนาะครับ 85 รอง 97 รองครับ ซุมตระกูลซุมนี้เป็นรองหมดครับนี่ครับ ของเพิ่น เพิ่นรองหมดเนาะครับเนาะครับ เลขสามตัวกลมเด่นไปที่ 8 538 ครับ 538 ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ สี่ตัว 9783 ปู่ขุนพารวยครับ ปู่ขุนพารวยครับ ชุดนี้ ปู่ขุนพารวย รวยแท้ครับ งานนี้รวยแท้ครับ เอาครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ มีเฮครับ สำหรับปู่ขุนให้มาโชคมาหมานครับ ให้มาแล้วสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆ เลยครับเด้อครับ ก็บนล่างของปู่ก็แม่นสุดๆ แล้วครับ 1 1 3 5 7 8 9 เลขวิ่งปู่กลมเด่นไปที่ 8 นะครับเด้อ 8 กับ 3 3 นี่ก็สิเป็นตัวรองครับ สำหรับเลขกันของปู่เพิ่นกันไว้ 52 พิจารณาเอาครับ พิจารณาเอา สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ก็มีความเสี่ยงแหละครับ พิจารณาว่าตัวใดงามตัวใดบ่งามนะครับ กลมเด่น 83 แหละครับ เพิ่นเด่นมา 8 8 กับ 3 เลขรูด เป็นเลขรูดของปู่ครับ ครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดไลค์ให้หนึ่งไลค์ก็โอเคแล้วครับ งามแล้วครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ